ใน episode นี้มีประเด็นว่า บริษัทมีระเบียบ แล้วก็เซ็นสัญญากำหนดกันไว้เลยครับว่า มีการทดลองงานกัน หนึ่งร้อยสิบเก้า วัน ถ้าไม่ผ่านทดลองงานเนี่ยก็เลิกจ้างกันไป แต่ปรากฏว่า พอพนักงานมาทำงานจะครบ หนึ่งร้อยสิบเก้า วันอยู่แล้วอีกไม่กี่วันเนี่ย ไม่ได้บอกไม่กล่าวอะไรกันเลย แล้วก็ไปบอกเลยว่าไม่ผ่านทดลองงานนะ แบบเนี้ยนายจ้างต้องจ่ายอะไรไหม ผมเชื่อว่าในกรณีแบบนี้นะ มันจะมีเรื่องราวหลากหลายมากมายที่องค์กรโดยเฉพาะ เอช อาร์ เนี่ยทำไม่ครบถ้วนถูกต้องเนาะ เราก็มาทวนกันสักนิดนึงนะครับว่า มันมีโอกาสที่จะทำเรื่องที่มันไม่ไม่ครบถ้วนถูกต้องอะแล้วจะต้องส่งผลให้ บริษัทอาจจะต้องเสียเงิน อะไรบางอย่างออกไปโดยที่มันไม่สมควรก็ได้นะลองมาทบทวนกันดูนะครับ อ่ะเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนว่าการทดลองงานเนี่ย มันไม่มีกฎหมายนะ บอกไว้ว่าจะต้องทดลองงานกี่วัน ไม่มีบทกฎหมายข้อใดที่บอกว่าจะต้องทดลองงานหกสิบวันเก้าสิบวันหนึ่งร้อยสิบเก้าวันหนึ่งร้อยยี่สิบวันเนี่ยไม่มีบอก ราชการส่วนใหญ่ก็จะทดลองงานหนึ่งร้อยแปดสิบวันแต่เขาก็ทดลองงานของเขาไปเถอะ มันไม่ต้องด้วยกฎหมายแรงงานที่จะต้องไปบังคับใช้กับเขาอยู่แล้วเขาก็มีพรบเขาก็มีกฎหมายของเขาโดยปกตินะครับ แต่เอกชนเนี่ย มัน นิยมนะ กำหนดวันในการทดลองงานกันเนี่ย ประมาณหนึ่งร้อยสิบเก้าวัน บางที่ก็เก้าสิบวันถ้าจะทดลองงานต่อเนื่องก็อีกยี่สิบเก้าวันให้ไปชนหนึ่งร้อยสิบเก้าวัน ถามว่าทำไมต้องหนึ่งร้อยสิบเก้าวัน คำตอบคือเพราะว่าถ้า ทดลองงาน ตั้งแต่หนึ่งร้อยยี่สิบวันขึ้นไป สมมติให้ไปให้ไม่ผ่านทดลองงานนะแก้ไขส่วนนี้ สมมติบริษัททดลองงานมาแล้ว แล้วบอกกับพนักงานว่าไม่ผ่านทดลองงานนะแต่ทดลองงานล่วงไปแล้วประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบวันอย่างเงี้ย มันเกินหนึ่งร้อยยี่สิบวันเป็นต้นไปเนี่ยมันต้องจ่ายค่าชดเชยตามกฎหมายแล้วเพราะ กฎหมายกำหนดไว้เลยว่า นายจ้างจะต้องจ่ายค่าชดเชย การเลิกจ้างหรือไม่ผ่านทดลองงานไอ้นี่แหละ การไม่ผ่านทดลองงานก็ถือว่าเป็นการเลิกจ้างถูกต้องไหม ก็จะต้องจ่ายค่าชดเชยการเลิกจ้างของพนักงานเนี่ย ตามระยะเวลาที่พนักงานทำงานอยู่กับบริษัท อย่างกรณีแบบเนี้ย ถ้าทำงานระหว่างหนึ่งร้อยยี่สิบวันแต่ไม่เกินหนึ่งปีก็จ่ายค่าจ้างสามสิบวัน พูดง่ายๆเป็นค่าชดเชย จริงๆมันก็คือเงินช่วยเหลือแหละเนาะ ให้ลูกจ้างไปหางานใหม่ ให้ลูกจ้างไปตั้งต้นกับการทำงานใหม่ซึ่งเขาก็ควรต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นถูกต้องไหมครับอันนี้เรียกว่ากฎหมายบังคับให้นายจ้างจ่ายเพื่อความเป็นธรรมไม่งั้นนึกอยากจะเลิกจ้างนึกอยากจะไล่ออกกันอย่างเงี้ยมัน โดยที่ไม่ต้องมีการจ่ายค่าชดเชยกันหรือไม่มีเงินที่เราจ่ายกันเพื่อทำให้การเลิกจ้างมันเป็นธรรมแบบเนี้ยมันจะหาความเป็นธรรมที่ไหนได้ในสังคมถูกต้องไหมฮะโดยเฉพาะในการทำงานร่วมกันระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างเนี่ยต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า นายจ้างเนี่ยเขามีเขามีสิทธิ์เหนืออยู่แล้วแหละเขาเป็นคนกุมเงินน่ะเขามี power ในการต่อสู้ เวลาที่เกิดข้อพิพาทแรงงานกันมากกว่าอยู่แล้ว ดังนั้นระยะเวลาในการทดลองงานขององค์กรต่างๆ โดยทั่วๆไปนะก็จะกำหนดไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบวัน หวยมันก็ออกอยู่ที่หนึ่งหนึ่งเก้าเนี่ย อันนี้ไม่ใช่เลขสายสามตัวแต่อย่างใดนะ แต่หวยมันก็ออกอยู่ตรงที่ ตัวหนึ่งร้อยสิบเก้าวันนี่แหละ เพราะถ้าเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบวันมันก็จะต้องด้วยข้อกฎหมาย ซึ่งจะต้องไปจ่ายค่าชดเชยทันทีถูกต้องไหมครับ ระยะเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบวันจึงไม่ใช่ระยะเวลาตามกฎหมายนะ แต่เป็นระยะเวลาที่นายจ้างโดยทั่วๆไปเนี่ยเขานิยมกำหนดกันว่าให้เป็นกรอบเวลาทดลองงาน แต่จะทดลองงานสั้นยาวกว่านั้นก็ไม่มีปัญหา อย่าลืมนะครับว่าการทดลองงานเนี่ย มันกำหนดไว้เพื่อที่จะให้นายจ้างเนี่ยได้ทดสอบ ความสามารถในการเรียนรู้งานในตำแหน่งหน้าที่ที่พนักงานใหม่เข้ามาทำ คือพนักงานใหม่เข้ามาทำโดยเฉพาะที่จบใหม่จากมหาลัยเนี่ยบอกตรงๆนะมหาลัยไม่ได้สอน ไม่ได้สอนวิธีการปฏิบัติงานอย่างละเอียดโอเคไหมครับ ยกเว้นงานทางวิชาชีพเท่านั้นเองที่จะสอนแบบเป๊ะๆเช่น เรียนนิติศาสตร์เนี่ยสอนละเอียดยิบเกี่ยวกับเรื่องของการ ของกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของการการระบบระเบียบกระบวนการวิธีอะไรต่างๆทางศาลเนี่ยเขาสอนกันละเอียดยิบ เรียนบัญชีก็จะละเอียดยิบแต่อ่ะเรียนการจัดการทั่วไปเนี่ยสอนอะไรละเอียดบ้างจริงไหมฮะ เอาสอนเรื่องการจัดซื้อสอนละเอียดไหมเสริมเรื่องการบริหารธุรกิจก็ละเอียดไหมแต่มีรายวิชาที่ต้องเรียนรู้กันเยอะแยะมากมายนะครับอันนี้ผมไม่ได้ก้าวล่วงไปวิพากษ์วิจารณ์หลักสูตรนะ แต่บางครั้งมันก็น่าน่าสนใจนั่งคิดว่าน้องๆเรียนกันสามปีสี่ปีอะอะตามหลักสูตรเลยก็ปกติก็คือสี่ปีนั่นแหละแต่คนบางคนก็เรียนเร็วหน่อยโดยเฉพาะในมหาลัยเปิดเนี่ยสามปีก็จบแล้วอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะครับ แต่เรียนกันตั้งสี่ปีตามหลักสูตรเนี่ย จบออกมาแล้วทำงานจริงไม่ได้มันมีประโยชน์อะไรมากมายนักครับนอกจากปริญญาติดฝาบ้านถูกต้องไหม จริงๆนะ ในบางครั้งผมยังนั่งคิดนั่งใคร่ครวญเลยนะเออถ้าผมจะไปทำงานอะไรบางอย่างที่เป็นวิชาชีพในอนาคตของผมเนี่ยปริญญาเอกไม่ได้ตอบโจทย์ผมเลยนะที่จบปริญญาเอกมาเนี่ยกลายเป็นว่า ปริญญาตรีในบางวุฒิแล้วก็ certificate บางอันเนี่ยปริญญาโทก็มันก็เพียงพอกับการทำงานในอาชีพ ที่จะสามารถ เลี้ยงดูตัวเราจนกระทั่งเราเกษียณไปได้อะ บางครั้งผมก็นักนึกอย่างนี้นะแต่โอเคล่ะเรียนจบมามันก็มีประโยชน์แหละมันก็เอาไปใช้ได้เพราะอย่างน้อยที่สุดเนี่ย ถ้าสมมติจะต้องเปรียบเทียบกับวิทยากรเทียบเทียบที่ปรึกษารายอื่นเนี่ย คุณวุฒิปริญญาเอกเนี่ยมันก็เป็น แต้มต่อเล็กน้อยแต้มต่อนิดหน่อยส่วนที่เหลือก็คือประสบการณ์ความสามารถความเชี่ยวชาญของเราเองนั่นแหละที่เราจะเอาไปขายตัวเราให้กับ ทางผู้ประกอบการเขาถูกต้องไหมครับนี่คือประเด็นเนาะดังนั้นเราก็ต้องมาทดสอบพนักงานกันสักนิดนึงพนักงานใหม่กันสักนิดนึงว่าเออเขาเขาจะทำงานได้ไหมแปลว่าในช่วงระยะเวลาในการทดลองงานเนี่ยเป็นการที่เราจะต้องสอนพนักงานใหม่ให้เขาเข้าใจถ้าเขามีความสามารถในการเรียนรู้เขาก็จะเรียนรู้ได้เร็วแล้วก็สามารถทำงานได้ถูกต้องไหมครับนี่คือประเด็นนะแต่ถ้าดูกันละ หนึ่งร้อยสิบเก้า วันละมันยังไม่โอเค จะต่อหรือจะไม่ต่อนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ถ้าสมมติว่าไม่ต่อเราก็สิ้นสุดการจ้าง ประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละครับ พอจะบอกว่าจะสิ้นสุดการจ้างเนี่ย ท่านจะต้องบอกกล่าวล่วงหน้ากับพนักงานก่อนนะ และกฎหมายกำหนดเลยครับว่า ถ้าท่านจะเลิกจ้างพนักงานแล้วไม่บอกกล่าวล่วงหน้า ก่อนอย่างน้อยหนึ่งงวดการจ่าย อีกหนึ่งงวดการจ่ายนี่ไม่ได้ไม่ได้หมายถึงว่า นับสามสิบวันหรือหนึ่งเดือนนะ แต่ถ้าสมมติว่างวดการจ่ายเงินของบริษัทเนี่ยคือจ่ายทุกๆกลางเดือนกับปลายเดือน หนึ่งงวดการจ่ายมันก็คือหนึ่งงวดกลางเดือนและหนึ่งงวดปลายเดือน ก็ตีไปประมาณสักสิบห้าวัน ดังนั้นบอกกล่าวล่วงหน้าก่อนสักสิบห้าวันเนี่ยมันก็โอเค แต่ไม่จำเป็นต้องบอกกล่าวล่วงหน้า กันก่อนล่วงหน้าประมาณสักสามเดือนอย่างเงี้ยไม่ไม่จำเป็น สมมติเราทดลองงานกันสามเดือน บอกกล่าวล่วงหน้ากันสามเดือนแบบนี้มันโอเคไหมอะบอกตรงๆนะถ้าเป็นแบบนั้นอย่ารับกันเลยดีกว่า แล้วมันจะแสดงเจตนาว่านายจ้างสุจริตหรือไม่สุจริตด้วยนะ เช่น ยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างอันนี้อาจจะตอกนอกเรื่องสักนิดนึงเนาะ เช่นให้ลูกจ้างเซ็นสัญญาไว้สองฉบับ ในวันเริ่มงานนะ ฉบับแรกเลยคือสัญญาจ้าง ฉบับที่สองคือใบลาออก มาทำงานยังไม่ได้เริ่มทำเลย ให้เขียนทั้งใบลาออก แล้วก็ให้เขียนทั้งสัญญาจ้างอย่างเงี้ย ท่านว่า โดยสามัญสำนึกแล้วอ่ะมันแปลกๆไหมอ่ะ มันก็ไม่น่าจะใช่ถูกต้องไหมครับ แต่เชื่อไหมมีนายจ้างจำนวนไม่น้อยเลยครับที่ยังทำเรื่องแบบเนี้ย โดยเฉพาะย้อนหลังไปสิบปียี่สิบปีก่อนหน้านะทำแบบนี้ก็เป็นว่าเล่นเลยไม่รู้จะทำไปเพื่ออะไรนะครับ เอช อาร์ ก็ไม่รู้กฎหมายแหมบอกจริงๆนะ เอช อาร์ ไม่รู้กฎหมายเนี่ยมันไม่น่าจะได้แล้วอะโลกทุกวันเนี้ย คืออย่างนี้ สมมติลูกจ้างเขามีประเด็นอะไรต่างๆที่เขาอึดอัดคับข้องใจเรื่องกฎหมายเนี่ยถ้าเขาคีย์ Google นะเขาก็รู้ เอช อาร์ จะบอกว่าถ้าเราทำงานโดยตรงอะนะถ้าเราจะบอกว่าเราไม่รู้เนี่ยมันจะแปลกๆถูกต้องไหมครับในทำนองหนึ่งคนที่เป็นหัวหน้างานก็ต้องรู้กฎหมายป่ะ เพราะลูกน้องของท่านน่ะ ถ้าสมมติมันมันอึดอัดคับข้องใจว่าเอายกตัวอย่างนะ นายจ้างอ่ะ คือท่านทั้งหลายที่เป็นผู้บังคับบัญชาเนี่ย จะสั่งให้มันทำ โอ ที โดยที่ไม่ไม่ยินยอมอ่ะ มันทำได้ไหมอ่ะ ก็รู้ก็อยู่ว่ามันทำไม่ได้ เพราะว่า โอ ที เนี่ยมันต้องได้รับความยินยอมจากลูกจ้างถูกต้องไหมครับถ้าท่านบอกว่าเออ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ ก็บริษัท กำหนดกติกาไว้ก็ก็เป็นไปตามนั้นแหละเงี้ย ในขณะที่มัน search ในอินเทอร์เน็ตกันได้อ่ะท่านก็จะเสียรังวัดคือท่านไม่รู้เทียบเทียนเท่าทันกับลูกน้องเนี่ยมันจะเป็นเรื่องแปลกๆถูกต้องไหมครับ นั่นแหละคือประเด็นเนาะ คราวนี้กลับมาที่เรื่องที่เราคุยกันนะว่า ถ้าไม่บอกกล่าวล่วงหน้า ให้ครบหนึ่งงวดการจ่ายคือในกรณีแบบเนี้ย บอกล่วงหน้าก่อนสามวันอย่างเงี้ยมันไม่ครบหนึ่งงวดการจ่ายซะหน่อย อ่ะถ้าหนึ่งงวดการจ่ายสิบห้าวันมันก็ไม่ถึงหนึ่งหนึ่งงวดการจ่ายเป็นหนึ่งเดือนมันก็ไม่ถึงอยู่แล้ว มันยิ่งไกลออกไปถูกต้องไหมครับดังนั้นแล้วเนี่ย ยังไงก็ต้องจ่ายเงินสมัยก่อนเขาเรียกว่าสินจ้างแทนการประกาศล่วงหน้า สมัยเนี้ยเขาเรียกว่าเงินค่าประกาศล่วงหน้าก็ต้องจ่ายเงินค่าประกาศล่วงหน้าให้กับลูกจ้างไป คือมันเป็นสิทธิ์ของลูกจ้างเขา และเป็นสิทธิ์ที่กฎหมายเขารองรับ และใช้ยันกับตัวนายจ้างได้ถูกต้องไหมครับ นั่นแหละคือประเด็นเนาะที่อย่าทำผิดพลาดนะครับ เรื่องแบบนี้ไม่ใช่เรื่องยาก ต้องหมั่นขวนขวายหาความรู้สักนิดหนึ่ง แล้วก็ Labor Law Podcast เนี่ยก็เป็นอีกแค่ช่องทางหนึ่งเท่านั้นเองครับ จริงๆ มันก็มีหนังสือตำราเล่มต่างๆเยอะแยะมากมาย เชื่อผมไหม ผมมีหนังสือกฎหมายเนี่ยอยู่เยอะมากเลยอะทั้งๆที่ผมไม่ได้เรียนจบด้านกฎหมายโดยตรงนะ ผมมีหนังสือกฎหมายเยอะมากเลย คือผมชอบ เราเราจำเป็นต้องรู้อะเพราะว่าเวลาที่บริษัทเขาถามผู้บริหารขององค์กรต่างๆเขาถาม ถ้ามันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายแรงงาน หรือแม้แต่กฎหมายอื่นน่ะมันก็ต้องพอที่จะตอบได้บ้าง นั่นก็เป็นเหตุผลอันหนึ่งที่ถ้าต้องการทำงานเป็นแบบมืออาชีพเนาะ โดยเฉพาะทำงานด้าน เอช อาร์ หรือแม้แต่ท่านเป็นหัวหน้างานก็แล้วแต่นะ เรื่องของกฎหมายแรงงานเนี่ยเป็นเรื่องพื้นฐานที่ท่านจำเป็นต้องรู้ จะบอกว่ามันไม่จำเป็นต้องรู้เนี่ย โลกในวันนี้มันไม่น่าจะใช่ เพราะคนสามารถเข้าถึงข้อมูลได้อย่างรวดเร็วง่ายดายนั่นเองนะครับ